กราบสวัสดีคนดูทุกคนเลยนะครับเนาะวันนี้อยู่กับผมช่อง ICMac นะครับ หลังจากที่เราห่างหายจากการลงคลิปไปประมาณ 2 เดือนได้แล้วนะครับ ก็คือคลิปล่าสุดนี่คือเป็นคลิปไฮไลท์เนาะไฮไลท์ ต้นซีซั่นเลยนะครับ แล้วก็มาคลิปนี้เนาะก็คือท้ายซีซั่นแล้วนะครับ ถามว่าวันนี้ผมมาทำไม
Okay.
ผมขอมาบ่นเรื่องระบบ rank นิดนึงนะครับ ระบบ rank ไม่เยอะไม่เยอะนิดเดียวนะครับ ก็คือ ผมจะมาพูดเรื่องที่ผม เป็นปัญหาอยู่ตอนนี้เลยนะครับ ก็คือ ปัญหาอะไรนะครับ ปัญหาที่ว่าการหาห้องไม่ได้ครับ คือเล่นหาห้องไม่เจอครับณตอนนี้นะครับ ไม่ใช่ว่าไม่เจอเลยสิ เจอแต่ว่ามันหายากครับ การที่จะได้เล่นแต่ละเกมเนี่ย บางเกมรอครึ่งชั่วโมงนะครับ กว่าผมจะได้เล่นเนาะ เดี๋ยวผมจะแบ่งเป็น2หัวข้อหลักๆนะครับ ก็คือ2หัวข้อ ที่จะมาพูดกันวันนี้เนาะ ก็คือหัวข้อแรกนะครับ หัวข้อแรกคืออะไร คือ หัวข้อแรกก็คือ top บัคนะครับ top บัค2คือแต้ม 13,000 ขึ้นไปนะครับ เรากลับมาที่หัวข้อ1นะครับ หัวข้อ1มีอะไร top บัคเกิดจากอะไรทำไมถึงกลายเป็น top 1% นะครับ ที่หลายๆคนถามผมใน stream นะครับ วันนี้ผมจะมาตอบให้หาย get กันเนาะ หัวข้อแรกเลยนะครับ คือเมื่อเราอัตราชนะเกิน 75% นะครับ ที่1นะ ที่1เกิน 75% ขึ้นไปนะครับ top จะเกิดการ bug ครับผม คือต่อให้เราติด top อะไรก็ได้แหละใน1 1ใน100นะครับ ถ้าคุณทำเงื่อนไขตรงนี้ได้สัก1ข้อนะครับ คือจะ bug ทันทีเลยนะครับ กับกรณีที่กับอีกหัวข้อนึงก็คือ หัวข้อแยกออกมาจาก แยกออกมาจากหัวข้อ1นะครับ ก็คือ KD เกิน 20 เปอร์นะครับ น้อยคนที่จะทำถึงใช่ไหม หลายคนรู้นะครับ ก็คือเกิน 20 เปอร์มันจะ bug เหมือนกัน ถ้าอันใดอันหนึ่งในนี้ KD หรือไม่ก็เปอร์ชนะมันเกินนะครับ มันจะเกิดการ bug ทันทีเลย หรือหลายคนอาจไม่ใช่หลายคนสิ หรือบางคนอาจจะ bug ทั้งสองเลย อย่างเช่นกรณีของผมเนาะ ก็คือ bug ทั้งสองอย่างเลยนะครับ มาอยู่กันที่หน้าโปรไฟล์หน้าแรกเลยนะครับ มาดูถึง KD จัดอันดับนะครับ เข้ามาที่นี่เลยนะครับ ตอนนี้ KD ผมอยู่ที่เท่าไหร่ 23.44% นะครับ ก็คือ 23.44 เปอร์นะครับ ที่ผมพูดคือเกิน 20 เปอร์นั่นหมายถึงว่า top มันจะ bug ยังไง 1% เห็นปะทุกคนเห็นคำว่า top 1ณตรงนี้ไหมครับ มันไม่ใช่ top 1อย่างเดียว มันคือ 1% นะครับ และทีนี้มันเกิด1%แล้วทำไมพี่ มันก็คือ top 1ไม่ใช่เหรอวะ มาดูกันตรงนี้ครับ ทุกคนเข้ามาดูที่เพื่อนไม่มีอะไรนะครับ กดไปที่ภูมิภาคปั๊บ ทุกคนเห็นไหมครับว่า rank ผมอ่ะมันไม่ขึ้นตรงนี้นะครับ และตอนนี้ top 1ก็คือช่องอะไรเนี่ย เห็นปะก็คือ top 1ก็ยังเป็นคนนี้อยู่นะครับ top 1ก็ยังเป็นคนนี้อยู่ ซึ่งถ้าเอาแต้ม มาทาบกันจริงๆแล้วทุกคนจะรู้เห็นไหมคือ top 1ตอนนี้อยู่ที่ 12,627 แต้มนะครับ คือแต่แต้มผมไปอยู่ที่ 13,000แล้วนะครับ 13,446 แต้มเนาะแต่ซึ่งไม่ขึ้น top ครับ ดูกดมาที่ภูมิภาคเห็นปะ top ผมกลายเป็น 99 บวกนะครับ ทั้งๆที่แบบโอ้โห แต้มนี่คือแบบโคตรจะเยอะนะครับ แต่ว่าไม่ติดบอร์ดผมก็ หมดทางที่จะทำแล้วนะ ตอนนี้ก็คือแบบปวดหัวมากนะครับ ผมก็อยากยืนไง คือเราทุกคนเข้าใจ feel แบบเก็บแต้มไหมเราตั้งใจเก็บมาถึงจุดจุดนึงอ่ะ เราก็อยากจะยืนโกโก้ในบอร์ด rank นึกออกไหมครับ คือแบบเอ้ย กูก็เก็บมาต้องนานนะเว้ยแบบ เก็บมาทั้ง season แล้วอ่ะ จนแบบอีกไม่กี่วันแม่งจะรีแล้วอย่างเงี้ยครับ ก็อยากจะมายืน top แบบโกโก้อะไรนิดนึงอ่ะ โชว์สาวอะไรเงี้ยครับ โกโก้นิดนึงอะไรเงี้ย ก็ยืนไม่ได้ครับ ก็แบบ top มา bug อีกปวดหัวเลย อ่ะ ก็คือ top bug ตรงนี้คือ KD เกิน 20 นะ ส่วนอีกกรณีนึงคือกดมาที่นี่นะครับ ไม่ใช่สีนี่มัน clan กดมาที่นี่ แล้วก็ภูมิภาคนะครับ ชนะนะครับ กดไปที่ทีม 4 เนาะ นี่ครับ อัตราชนะตอนนี้ผมอยู่ที่ 79.85 เปอร์นะครับ ถ้าเมื่อไหร่ที่เปอร์ชนะตรงนี้นะครับ เกิน 75 เปอร์ขึ้นไปนะครับ top จะการ bug เหมือนกัน จะทำการ bug เหมือนเดิม เหมือนในกรณีนี้เลย ต่อให้คุณไม่ถึง KD 20 เปอร์ อ่ะ KD ตรงนี้ ต่อให้ไม่ถึง 20 เปอร์ อาจจะอยู่ที่แค่แบบ 10 กว่านะครับ ไม่ถึง 20 แต่ไออัตราชนะตรงที่ผมเพิ่งพูดไปเนี่ย ตรงเนี้ยมันเกิน 75 มันจะ bug เหมือนกันนะครับ คือถ้าอย่างใดอย่างหนึ่ง 2 หัวข้อเนี้ย bug อย่างหนึ่งขึ้นมา ก็คือ top จะกลายเป็น 1%ทันทีเลยนะครับ กลับกันมาที่หัวข้อที่2นะครับ หัวข้อที่ 2 คืออะไรที่เราพูดไปเมื่อกี้เลยนะครับ ก็คือแต้ม 13,000 นี่ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ หลักๆเลยนะครับ ที่ผมจะมาพูดวันนี้และผมกำลังเป็นอยู่ ก็คือการที่เราไม่สามารถหาห้องเจอได้นะครับ ไม่ใช่ว่าเจอไม่ได้ แต่ มันเจอยากเกินอ่ะ ผมว่ามันยากแบบบางทีเรารอแบบนานมากนะครับ คือผมอ่ะทุกวันเนี้ยผม stream นะครับ ผมไม่ได้เอาตัวหลักอ่ะ stream เลยนะเว้ย สาเหตุที่ผมไม่ได้ stream เพราะอะไรครับ เพราะว่าผมกลัวคนดูอ่ะจะเบื่อกัน เบื่อนะที่นี้คือมันยืนห้องนานเกินนะครับกว่าจะได้เล่นแบบ 20 นาทีได้เจอเล่นห้องนึงอะไรเงี้ย คือแบบ คนดูต้องมานั่งรอผมแบบ 20 นาทีเพื่อที่ว่ารอผมแบบกดเข้าไปเล่นอะไรอย่างงี้เนาะ เออผมก็เลยแบบอ่ะก็เลยเอาอีก ID นึงไป stream เนาะ ช่วงเมื่อประมาณสัก อาทิตย์ที่ผ่านมาอะไรแบบนี้นะครับ ผมก็แค่อยากจะมายืนโกโก้ แต่ก็ทำไม่ได้ และตอนนี้แต้มผมเนี่ยมันเกิน 13,000ขึ้นมาแบบเยอะแล้วนะครับ ก็คือแบบผมไม่สามารถหาห้องได้แล้วเนาะ คือแบบจะกดเล่นหาไม่ได้ อ่ะอย่างเช่นดูโหมดโซโล่ก่อนนะครับ กดไปเลย เห็นไหมทุกคนเห็นอะไรไหมครับ เห็นอะไรไหมครับ การจับคู่แมท time out วงเล็บปิดวงเล็บเปิดอะไรก็ไม่รู้อะ ล้มเหลวนะครับ หาห้องไม่ได้นะครับ อันนี้คือโซโล่ไอ้ไม่ใช่โซโล่ดูโอ <laughs> เดี๋ยว อันนี้คือ โซโล่นะครับ ทีนี้เรามากันที่ ดูโอบ้างนะครับ เดี๋ยวผมเอาอีกตัวนึงมาเนาะเชิญมาปั๊บ โอเค เอาอีกตัวนึงเข้ามาเพื่ออะไรนะครับ เพื่อที่ว่าถ้าผมกดไปคนเดียวเนี่ย ถ้าจะหาคนสุ่มเพื่อนเข้ามาอยู่ในทีมอ่ะ มันจะหายากกว่าเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นผมเลยเอาเพื่อนมายืนอย่างนี้เลยเนาะ มันน่าจะง่ายกว่า อ่ะ แล้วผมก็เหมือนเดิมครับ กดเข้าไป คือจริงๆอ่ะผมมากดอย่างเงี้ยให้ทุกคนดูอ่ะ ก่อนหน้านี้ผมนั่งหาห้องอ่ะ ไม่ว่าจะเป็นโหมดโซโล่หรือไม่ก็ดูโอผมจะลงไปปัดเนาะ จะลงไปปัดแต้มเพื่อให้ top ผมกลับมาติดนะครับเพราะว่าไอ้โหมดโซโล่กับดูโอของผมเนี่ย KD มันไม่เกิน 20 เปอร์ แล้วก็อัตราชนะที่ 1 ไม่ถึง 75 นะครับ ถ้าผมกดเข้าไปได้แล้วผมปัดได้สักเกมนึงอ่ะ ผมจะยืน top เลยเนาะ แต่ซึ่งมันหาไม่ได้เลยครับ ที่ผมมาทำคลิปนี้เพราะว่ามันหาไม่ได้ คือผมอ่ะ ยืนอ่ะ อันนี้พูดยืนใช่แบบเวลาจริงๆเลยนะ ผมหาห้องมาประมาณ 3 ชั่วโมงนะครับ คือให้เด็กน้อยแถวบ้านอ่ะมานั่งหน้าคอมนี่แหละครับ แล้วก็คือแบบกดเกมไปเรื่อยจบแบบเอ้ยหาห้องไม่เจอก็ให้มันกดกันเรื่อยๆกดกดกดจนกว่าจะเจอห้องอ่ะ ซึ่งผมหามา 3 ชั่วโมงไม่เจอ คือ 3 ชั่วโมงนะนั่งกดมาแบบอยู่หน้าคอมอ่ะไม่เจอเลยครับ นั่งกดมา 3 ชั่วโมงแล้ว ผมก็เลยแบบหมดปัญญาแล้วแบบว่าเอ้ยมันจะทำไงดีวะเนี่ย ผมก็อยากติด top นะเพราะมันท้ายซีซั่นแล้วก็อยากแบบจะขึ้นมายืน top อะไรแบบเนี้ย แต่แบบหาห้องไม่เล่นไม่ได้ก็แบบงงเหมือนกัน ก็เลยแบบเนี่ยแหละทำคลิปนี้ขึ้นมาด้วยนะครับ เพื่อที่จะให้แบบ ทาง ทีมงานได้รู้ด้วยนะว่ามันเกิดอย่างนี้ขึ้นจริงๆนะ แล้วผมแบบก็เจอปัญหาตรงนี้อยู่นะครับ อาจจะส่วนน้อยแต่คือแบบ ถ้าผมยังเก็บแต้มอย่างนี้เรื่อยๆซีซั่นหน้าผมคิดว่าผมน่าจะมาเจอแบบนี้อีก เพราะอะไร เพราะว่า3ซีซั่นที่ผ่านมาที่ผมเก็บ ผมเจอปัญหานี้หมดเลยนะครับ ทั้ง3ซีซั่นเลยนะครับ แล้วก็คือปัญหานี้ก็ยังไม่โดนแก้นะครับ เมื่อ3ซีซั่นที่แล้ว ไม่รู้ว่าอาจจะก่อนหน้านั้นไปอีก แต่ผมเริ่มมาเก็บแต้มจริงๆจังๆเนี่ย3ซีซั่น แล้วมันก็คือเจอบั๊กนี้มาตั้งนานแล้วนะครับ แต่แค่ว่าแบบ มันเป็นเสียงส่วนน้อยจริงๆที่คนจะรู้นะครับ แล้วก็คือต่อให้ผมแบบ แจ้งไปหรืออะไรเงี้ย มันก็เป็นเสียงส่วนน้อย เข้าใจไหม ผมก็เลยแบบต้องการทำคลิปนี้ขึ้นมาด้วยเนาะ ถ้ามันไปถึงแบบว่าผ่านตาหรืออะไรอย่างน้อยเขาได้เห็นไง อย่างน้อยผมเป็นอีกหนึ่งเสียงที่แบบเป็นตัวแทนได้หลายคนที่เขาก็ขึ้นมาโดนแบบผมเนาะ แต่เขาไม่มีสิทธิ์แบบยังไงอะ ไม่มีแบบ คนมากพอที่จะไปเรียกร้องแบบว่าให้ทาง GM ได้เห็นหรืออะไรแบบให้ทาง GM ได้แก้ระบบตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเร่ง speed ให้เหมือนเดิมนะครับ ก็รอไปยาวๆนะครับ เนี่ยครับผมมากดให้ดูแบบคร่าวๆแล้วกันว่ากรณีที่ผมเจอมันประมาณนี้นะครับ ก็คือว่านี่แหละหาห้องไม่เจอหรอกนะครับ ก็ยืนแบบ2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงกดกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็ยังไม่เจอนะครับ ก็คือ ผมจะตั้งชื่อคลิปนี้ด้วยว่าขอบ่นนิดนึงแล้วกันเนาะคือแบบ ก็คือเข้ามาฟังผมบ่นนิดนึงแล้วกันคือแบบขอนิดนึงนะครับไม่เยอะไม่เยอะเนาะขอสักคลิปนึงอะไรแบบนี้ เพราะว่า ผมก็คือแบบทำคอนเทนต์แบบเก็บแต้มมานานแล้วด้วยนะครับ แล้วก็คือแบบเจอปัญหานี้มา นานแล้วนะครับ ตั้งแต่ ครึ่งปีได้แล้วอะไรแบบเนี้ยเกินไปอีกสิไม่ใช่แค่ครึ่งปี เกินมากกว่านั้นอีกด้วยนะครับ ก็คือแบบขอบ่นนิดนึงแล้วกันนะกับสายเก็บแต้มนะครับ ผมก็เก็บเป็นคนเก็บมาเนาะอย่างน้อยก็ ให้มันหาห้องได้ดีกว่านี้หรือเปล่าก็ไม่รู้ หรืออาจจะเป็นKD กับเปอร์เซ็นต์ชนะเนาะที่มัน bug แล้วมันเกิดการไปกลายเป็น top 1%แล้วก็ไม่ยืน top นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับเนาะ ประมาณนี้ครับที่มาบ่นๆให้ฟัง ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมกันวันนี้ ขอบคุณทุกคนจากใจจริงเลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมไปติดตามแฟนเพจ Facebook ผมด้วยนะครับ ก็คือช่อง ICMac Channel นะครับ ผม stream ผ่านทางเพจ Facebook ใครที่อยากดูผมเล่นสดๆเนี่ยในการเก็บแต้มเนาะก็คือแบบเอ้ยพี่เก็บมาได้ไงยัน 13,000 ผม stream ทุกวันนะครับในเพจ Facebook Channel เลยนะครับ ไม่ใช่ Facebook Channel ในเพจ Facebook ICMac Channel นะครับ ก็อย่าลืมไป Follow กันด้วยนะครับ อย่าลืมไปกดติดตาม อยากเห็นผมเล่นสดๆ หรืออะไรอย่างเงี้ย ผม stream ช่องทางนั้นเลยนะครับสำหรับวันนี้ไม่มีอะไรมาก วันนี้ขอลาไปก่อนเนาะ สวัสดีครับ แค่นี้แหละ ผมไม่มีอะไรหรอกที่จะฝากถึงนะครับ